ค่ะสำหรับต่อไปเป็นการศึกษาการทำแผ่นพับโครงงานคณิตศาสตร์ แผ่นพับหรือที่นิยมเรียกกันทั่วไปว่าโบรชัวร์ จะบอกให้ทราบถึงชื่อโครงงาน ผู้จัดทำ สถานศึกษา จุดมุ่งหมาย แรงจูงใจในการทำ วิธีการและขั้นตอนการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน สรุปผล ตลอดจนข้อเสนอแนะของผู้ทำโครงงาน และที่สำคัญ แผ่นพับนี้ต้องจัดให้เรียบร้อย สวยงาม ดึงดูดความสนใจของผู้พบเห็น ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบตัวอักษร ซึ่งผู้ทำสามารถเลือกใช้ตัวอักษรชนิดใด รูปแบบใด ขนาดเท่าใดก็ได้ตามเหมาะสม และสีตัวอักษร การเลือกสีของพื้นหลังหรือแบ็กกราวด์ในการจัดตลอดจนการใส่รูปภาพในแผ่นพับ ซึ่งผู้ทำโครงงานต้องช่วยกันออกแบบตกแต่งให้เรียบร้อย สวยงาม ได้รายละเอียดของเนื้อหาครบถ้วน สมบูรณ์ ซึ่งข้อมูลที่จะนำมาใส่ในแผ่นพับก็คือข้อมูลที่นำเสนอในแผนโครงงานนั่นเอง